สวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ วันนี้มีรถไถมานำเสนอครับ B2440S ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ ปี 67 ใหม่ 17 ชั่วโมง เจ้าของซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ครับ ซื้อไปผิดรุ่น ใหม่มากครับ อย่างกับรถใหม่มือหนึ่ง ใหม่จริง ดูสภาพโดยรวมครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดแล้วครับ ที่เป็นตัว 45 ปีครับ ผ้ายางปูพื้นมีมาครบครับจุดมาร์กอยู่ครบทุกจุด เป็นหน้า 3 ก้อน ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทครับ ราคาอยู่ที่ 285,000 บาท สนใจติดต่อ 0806619573 ครับ ร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ